สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำต้น มะเขือพวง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 
ต้นใหญ่เนาะ
ใหญ่ไหม จำได้ไหมที่เราเอามาจากศูน
โอ้ต้นนี้เหรอ
ย์เพาะอะไรเนี่ย
ศูนย์เพาะชำ
ที่เราแบบว่าขอมา แบบหยิบแล้วก็วิ่งหนีอ่ะจำได้ป่ะพลอย แล้วเราก็มาปลูกในนี้ค่ะ ปลูกในปะโคเนี่ยค่ะ
What is ปะโค
ปะโคคือ
มีเห็ดด้วย
เนี่ยค่ะ มาปลูกตรงนี้
มีเห็ดด้วยเห็ดอะไรอ่ะ
ไว้อย่างนี้แหละ
ไหนเห็ด
ตรงนี้ค่ะ เห็ดเล็กๆพี่
เห็ดเล็กๆกินมาได้
นี่แหละ
อ๋อ
นี่แหละค่ะ
ไปนู่นนะ
ฮะ
ก็หาไม้มาค้ำมันเดี๋ยวไปเอามาให้
อ่ะ เรา เนี่ยค่ะ วิธี <laughs> ทำ ป้าจะเหยียบอย่างนี้แหละ
พี่เดียวยาก
อย่างนี้เลย มันจะเป่งจ้ะเนี่ย
ว่าที่เป่ง
เป่งก็คือเดาซิเป่งคืออะไร
เป่งเป่งเป่ง เป่งก็คือโล่ง
ใช่ เก่ง เก่งเว้ย
เออคนเหนือเนาะ เอาพี่อย่าไปบอกเขาดิ
นี่มีสองต้นที่แอดเอามาโอ้ย ที่แอดเอามาพี่ โอ้ยสวย พี่เราไม่ต้องทำให้มันไอ้นี่หรอกให้มันให้แน่ให้มันคุ้มๆอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละพี่ ให้มันแข่งกับหญ้าขึ้น
ปาก ไม่ให้มันต้นมันเอ็นเดี๋ยวมันเอ็น มันมีเชือกมาผูก
อ่ะพี่ขูดไป พี่ทำไป ให้เบาเชือกให้
มาแล้ว เอามาแล้ว
เอามาแค่อันเดียว
ครึ่งไง
แล้วพี่เอาไม้มากี่อัน สองอันพอไหมพี่ เอาสี่ไหมล่ะ มันจะได้ทนหน่อยนึง ดูวิธีการเดินของดิฉันนะคะแสดงว่าเหนื่อยค่ะพี่คะ เอ็นกาย
เพลงอะไรนะ
เอ็นกายเอ็นกายเอ็นกาย มีเพลงต้นมะเขือพวงไหมพี่ เพลงอะไรดีหนอ ปลูกเถอะนะพี่ปลูกย้อนย้อนอย่างนี้ไหมพี่
เพลงอะไรวะ
ปลูกกันนะพี่ปลูกย้อนย้อน นี่นะคะ นี่เลยค่ะดูสิ อันนี้ต้นมะเขือพวง มะเขือพวงสวยมาก สวยเหมือนคนปลูกเลยอะพี่
เอาศูนย์พ่อชำมานะเออพี่เขาก็สวยอยู่นะ
คนปลูกไม่ได้คนเพาะ
อะไร อ๋อ
พี่อย่าเอาไปอันนี้ดิพี่ต้องไม่ให้มันแน่นกับอันนี้เดี๋ยวมัน จะอึดอัดไงมันจะหายใจไม่ออกนะพี่แกะดิ
อ๋อให้มันรวมๆ
<laughs> พี่ชายฉันนี่
เอารวมๆใช่ไหม
รวมเลยพี่รวมเลยเนี่ยพี่
อ่ะ รวมแบบนี้พอไหม
ทำอะไรกันนี่
ทำอะไรกันนี่พี่
รวมแค่นี้พอไหม
รวมแค่นี้พอไหมแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เพชรบุรีนี่ใต้
แป๊บหนึ่งครับ
ใต้ภาคใต้ตอนบน
เหรอ
เพชรบุรีนี่แหละเขาเรียกภาคใต้ตอนบน
เหรอคะ แล้วก็ตั้งเหนือดูเจ้านี่เขาจะทำแบบนี้พี่
อ๋อ
ทำแบบนี้เลยนี่พี่
ญาจีอีเลยเจ้านี่มันก็เอ็นไปตรงนี้ไม่ได้เอ็นไปตรงนู้นไม่ได้นะพี่เนาะ
อ่ะ
นี่แล้วเขาก็ออกแบบสบายใจ
มาจาก
รื่นรมสมฤทัย
ใจ
ไอ้จ้ะ
อาจ้ะ อาจ้ะอันนี้คือการเอาหญ้าไม่ใช่เอาหญ้า <laughs> บ้านเราเอาหญ้า เฮ้ยตั้งเหนือว่าเอาหญ้านะใช่ตัดหญ้า
แล้วภาษา
เอาหญ้า
เพชรบุรีเรียกว่าอะไรพี่
เพชรบุรีคือฮะ
ทางหญ้า ทางหญ้า
ถางหญ้าอันนี้ตั้งเหนือว่าเอาหญ้าอันนี้คือการเอาหญ้าแบบตั้งเหนือคือย่ำๆแล้วก็ให้มันตายไปเอง
ถามว่ามันตายกอ
จี จี
บ่ตายหรอก
จีย่ำไปเจ้านี่
ถามว่ามันตายไหม
มันก็
ไม่ตายหรอก เดี๋ยวไป2 วันมันก็ฟื้นขึ้นมาอีกมันก็ยืนต้นอีก
เราไม่เห็นแล้วไงพี่
เหรอ นี่ไง
เราไม่เห็นตอนมันฟื้น
นี่ไงพี่ เห็นปะ โอ้ยนี่ไงพี่ โหโล่งเลยอะ โล่งเลยอะ เดี๋ยวเราค่อยมา เนี่ยพี่ ไปละเต็นตะเลนเสร็จแล้วค่ะ ต่อไป
ตัดกล้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ ต่อไปจะให้ไปดูธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆ พี่ไปดูผึ้ง ไปดูคุณผึ้ง ไป เราไปดูผึ้งกันพลอย ผึ้งโอ้โหดูสิพลอย
เธออย่าทำมันแตกนะฉันวิ่งไม่ทันนะ
ไม่แตก
ทำให้เขาแตกนะ
ไม่แตกไม่แตกพี่คืออย่างนี้พลอย
อ๋ออันนี้ยังรังเล็กนะที่มันอยู่บนต้นนี่นะใหญ่กว่าอีต้นแคหน้าบ้านอ่ะ
เหรอคะ เราไม่ทำให้แตกแต่ว่าเราจะ
โอ้
ตกแต่งเขานะตกแต่งให้เขาแบบ
เจตนา โอ้ยมันตื่นมันตื่นมันตื่นโอ้โน โอ้
ไม่ตื่นไม่ตื่นอ่ะพลอยพลอยพลอยอันนี้เลยลูกพลอยโฟกัสเข้าไปตรงนั้นน่ะป้าอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่า ผึ้งเขาอยู่ด้วยกันแบบสมัครสมานสามัคคีขนาดไหนอ่ะ ลูก เอาสัก กี่วิดี อ่ะพอละ
เดี๋ยว
เพราะว่าเราจะได้เห็น
แต่หันเขา อยาก
ไว ไวเหมือนวอก